มังกรพ่นไฟ เอาละครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องมังกรพ่นไฟฮะ มังกรพ่นไฟเนี่ยคือของเล่นชนิดหนึ่งในสมัยเด็กของผมและหลาย ๆ คนฮะ ไอ้มังกรพ่นไฟเนี่ยมันไม่ใช่มังกรเป็นตัวที่สามารถพ่นไฟได้นะ อันนั้นแม่งไม่มีจริงฮะ แต่อันนี้มันคือการต้มเทียน ต้มให้เดือดเลยอะ พอมันเดือดแบบเดือดมากๆแล้วเนี่ย เราจะหยดน้ำลงไปฮะ พอหยดไปปุ๊บไฟมันจะลุกขึ้นมาบูมเลยเว้ย แต่ต้มเนี่ยเราไม่ได้ต้มในหม้อนะ ถ้าต้มในหม้อนี่แม่งโคตรอันตรายเลย เราจะต้มในฝาเล็กๆฮะ เช่นฝา เอ็ม ร้อย หรือว่าฝาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฝาพลาสติกอะขนาดของมันจริง ๆ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนในรูปที่ผมวาดนะฮะ ความจริงมันอันเท่าเนี้ย เออ ถ้าถามว่ามันอันตรายไหมมันก็อันตรายนะ เพราะมันเป็นไฟฮะ ตอนเด็กถูกสั่งสอนมาอย่าไปเล่นไฟนะลูก เราก็ตอบไปครับแม่งสุดท้ายก็ไปเล่นกับเพื่อนอยู่ดี แล้วใครที่เคยเล่นหรือว่าไม่เคยเล่นมังกรพ่นไฟก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม แล้วน้องๆหนูๆที่ดูอยู่เนี่ยก็อย่าไปทำตามนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการลุกลามได้เพราะว่ามันเป็นไฟฮะ อันตรายมากนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายจ้า